อรุณสวัสดิ์และยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่ดูดวงโหราปัณยิ้มนะครับกับดวงประจำวันที่จะมารายงานตัวในทุกๆวันแบบนี้เช่นเคยนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมเพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะใครที่เข้ามาฟังแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์ไว้ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับดวงรายวันกับดูดวงโหราปัณยิ้มในวันนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วโปรดรับฟังและรับชมกันได้เลยครับ
วันนี้คุณหนึ่งจะเจอบริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะนำปัญหาเข้ามาให้กับคุณหนึ่งรวมไปถึงบางท่านบางรายจะมีปัญหากับคนรักหรือความรักไม่ลงตัวคนโสดจะมีความเหงาเข้ามาแทนที่และรวมไปถึงจะมีปัญหาการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณหนึ่งรับผิดชอบขอให้ระมัดระวังดีๆนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีแดงส้มชมพูเครื่องประดับสีแดงส้มชมพูใส่น้ำหอมที่มั่นอกมั่นใจใส่แหวนนิ้วชี้นิ้วกลางนำเกลือวางบนโต๊ะทำงานช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้บริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะเข้ามาทำให้คุณสองมีเสียงหัวเราะเข้ามาทำให้สบายอกสบายใจอารมณ์ดีรวมไปถึงบางท่านจะมีความรักที่ราบรื่นคนโสดจะสบายอกสบายใจและการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณสองรับผิดชอบจะราบรื่นไปได้ด้วยดีหากมีปัญหาก็จะผ่านไปได้ด้วยดีถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณสองเลยล่ะครับ วันนี้คุณสามจะวุ่นวายมากๆกับคนรอบข้างคนรอบกายโดยเฉพาะกับพี่น้องลูกหลานบริวารลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าเข้ามาทำให้วุ่นวายใจหงุดหงิดใจไม่ได้ดั่งใจขอให้มีสติเยอะๆนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีเหลืองหรือดำใส่เครื่องประดับสีเงินเงินทองทองใส่แหวนนิ้วชี้จะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณสี่จะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆกับพี่น้องบริวารลูกหลานลูกน้องคนรักคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะเข้ามาทำให้คุณสี่มีเสียงหัวเราะสบายอกสบายใจบางรายอาจจะมีเรื่องอาหารการกินหรือขนมขนมเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้สบายอกสบายใจดีนะครับถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณสี่เลยล่ะครับ วันนี้คุณห้าจะวุ่นวายมากๆกับคนรอบข้างรอบตัวโดยเฉพาะกับผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าเข้ามาทำให้วุ่นวายเหนื่อยใจหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจขอให้คุณห้ามีสติเยอะๆนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีแดงส้มชมพูใส่เครื่องประดับสีเงินเงินทองทองใส่น้ำหอมที่มั่นอกมั่นใจใส่แหวนนิ้วก้อยจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณหกจะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆกับคนรอบตัวไปหมดเลยนะครับเล็กน้อยเท่านั้นขอย้ำว่าเล็กน้อยผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าแต่ก็จะเข้ามาทำให้มีเสียงหัวเราะอารมณ์ดีสบายใจบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องหรือมีเรื่องเกี่ยวกับขนมขนมเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้สบายใจและมีเสียงหัวเราะคุยกันดีถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณหกเลยล่ะครับ วันนี้คุณเจ็ดมีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือมีเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นจะมีปัญหากับผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าเข้ามาทำให้วุ่นวายเหนื่อยใจหงุดหงิดไม่ได้ดังใจขอให้มีสตินะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีเขียวหรือน้ำตาลใส่เครื่องประดับสีเขียวหรือน้ำตาลเช่นเดียวกันใส่น้ำหอมที่มั่นอกมั่นใจใส่แหวนนิ้วนางนิ้วก้อยน้ำเกลือวางบนโต๊ะทำงานตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณแปดจะมีโอกาสจะได้โชคลาภของขวัญของฝากลาภปากลาภลอยหรือของที่อยากได้ก็มีโอกาสที่จะได้ในวันนี้หรือมีเรื่องราวโชคดีเกิดขึ้นในวันนี้และมีผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งสูงกว่าเข้ามาทำให้สบายอกสบายใจหรือมีเรื่องพูดคุยมีเสียงหัวเราะหรืออาจจะมีอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้สบายใจดีนะครับถ้าคุณแปดมองข้ามในสิ่งที่กังวลใจไปได้ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีมากๆเลยล่ะครับคุณแปดครับ วันนี้คุณเก้ามีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือมีเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นและมีปัญหากับการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณเก้ารับผิดชอบขอให้คุณเก้าระมัดระวังดีๆนะครับและจะมีปัญหากับคนรักหรือความรักไม่ลงตัวขอให้ระมัดระวังดีๆนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีเขียวหรือน้ำตาลใส่เครื่องประดับสีเขียวหรือน้ำตาลใส่น้ำหอมที่มั่นอกมั่นใจใส่แหวนนิ้วกลางหรือนิ้วนางนำเกลือวางบนโต๊ะทำงานตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณศูนย์มีโอกาสที่จะได้โชคลาภของขวัญของฝากและปากและลอย หรือเรื่องราวโชคดีเกิดขึ้นในวันนี้ รวมไปถึงของที่อยากได้ก็มีโอกาสที่จะได้ในวันนี้ และการงานธุรกิจการค้างานต่างๆที่คุณศูนย์รับผิดชอบก็จะราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดี หากมีปัญหาก็แก้ไขผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกัน รวมไปถึงบางท่านอาจจะมีความรักที่ราบรื่น คนโสดสบายอกสบายใจเกี่ยวกับความรัก แต่ถ้าคุณมองข้ามเรื่องกังวลใจในสำหรับวันนี้ไปได้ ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีมากๆสำหรับคุณศูนย์เลยล่ะครับ